คุณผู้ชมครับช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้โครงการคลองฟูนันเตโชจะเริ่มต้นขุดอย่างเป็นทางการนะครับรัฐบาลกัมพูชาเชื่อว่าโครงการนี้จะสร้างรายได้และเป็นคลองสายแรกที่เชื่อมจากน้ำโขงมายังอ่าวไทยครับนอกจากกระแสความกังวลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็อาจจะกระทบต่อเรื่องของระหว่างประเทศด้วยคุณนริศราคินิมานติดตามเรื่องนี้ครับ
นี่คือภาพจำลองโครงการระบบนำทางและโลจิสติกโตเลบาสัก หรือที่รู้จักกันในชื่อคลองฟูนันเตโช
ព្រែកជីក ហ្វូណននិងដៃជោ
ที่สมเด็จฮุนเซ็น ประธานคณะองคมนตรีกัมพูชา โพสต์ลงในสื่อออนไลน์เมื่อวานนี้ แม้ไม่มีคำบรรยายใต้คลิปที่โพสต์
នៃអាស៊ីអាគ្នេយ៍បុរាណ
แต่รายละเอียดในคลิปที่บรรยายเป็นภาษากัมพูชา
តំបន់ ទំនាប លិចទឹក ដ៏ ធំ ទូលាយ និងមាន ជីវជាតិ បាន គ្របដណ្ដប់ ផ្លូវ
ถูกแปลความหมาย ว่าเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของโครงการนี้
នៃ ព្រែកជីក ដែលជាសរសៃឈាមដ៏សំខាន់
ซึ่งในมุมมองของนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมชาวกัมพูชามองว่า
គេនឹងជួប ជាមួយនឹង
คลิปที่โพสต์ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ដែលជា អាណាចក្រ
แต่สมเด็จฮุนเซนต้องการย้ำถึงความสำคัญของโครงการ
ដែលលាតសន្ធាប់ ពាសពេញ ប្រទេស វៀតណាម កម្ពុជា និង
เพราะมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วย
ហ្វូណន មានភាពល្បីល្បាញ
โดยเฉพาะการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนที่เป็นธุรกิจครอบครัว
ដោយសារ ភាពពូកែ ខាង យុទ្ធសាស្ត្រក្នុង ពាណិជ្ជកម្ម
I hope that it's success if they finish the the, the construction and it can be useful, but just worried about not useful because this is not the first project that the government uh, built. There's a lot of project already. It's like the airport in Cambodia. It is a cooperation with China company. But after finish the construction, there is no tourist, no fly, everything is quiet. And with the canal of the Funan, uh, a lot of people, uh, they said, the professional also said that it cannot useful.
ก่อนหน้านี้ เอ เอฟ พี รายงานว่าโครงการฟูนันเตโชได้เริ่มขุดคลอง มีภาพคนงาน เครื่องจักรกลหนัก ขุดร่องน้ำและเคลียร์พื้นที่ในเพลตะแก้ว เพราะในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้จะมีพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อเริ่มโครงการ ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของสมเด็จฮุนเซนด้วย ไม่เฉพาะความกังวลของชาวบ้านและกลุ่มนักวิชาการในพื้นที่ นักวิชาการไทยที่เชี่ยวชาญเรื่องน้ำโขงก็มีคำถามตามมาว่า ตะกอนดินจากน้ำโขงที่มาทางคลองฟูนันเตโชนั้นจะสร้างผลบริเวณปากน้ำตรงอ่าวไทยที่อยู่ใกล้จังหวัดตราดด้วยหรือไม่
เราก็ไม่รู้นะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันมีความขุ่นมากขึ้นแถวตราดแถว บริเวณที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นมีสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าเป็นบริเวณที่ น้ำเคยใส นะครับ ก็เป็นไปได้ที่จะทำให้เกิด เรื่องของตะกอน ในน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ตะกอนแขวนลอยอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่า มันจำเป็นที่จะต้องศึกษาก่อนนะครับ
เดิมเรือล่องตามแม่น้ำโขงจากกัมพูชาผ่านเวียดนามและออกทะเลจีนใต้ แต่ฟูนันเตโชจะเชื่อมท่าเรือพนมเปญกับอ่าวไทยทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา โดยเริ่มจากเพรตาแก้วในแม่น้ำโขง ผ่านเพรตาเอกบนแม่น้ำบาสักในอำเภอเกาะธมจังหวัดกันดารและมุ่งสู่จังหวัดแกบบริเวณอ่าวไทย รวมความยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เมื่อโครงการแล้วเสร็จรัฐบาลกัมพูชาระบุว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำสายแรกของกัมพูชา จากท่าเรือในกรุงพนมเปญไปจังหวัดแกบ ลดการพึ่งพาเส้นทางสู่ทางทะเลเวียดนาม และกัมพูชาจะมีรายได้จากการเก็บค่าผ่านทาง มีการจ้างงาน เศรษฐกิจพื้นที่หมุนเวียน ฟูนันเตโชยังอยู่ในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีนในกัมพูชา และถูกประเมินจากสติมสัน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงผลกำไร ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกลางสหรัฐว่า โครงการนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อน้ำท่วม เพราะจากคลองที่แคบมีคันดินต่ำ น้ำสามารถไหลผ่าน กลายเป็นคลองที่มีคันดินสูง เส้นทางน้ำอาจถูกเปลี่ยนเมื่อฝนตก ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มน้ำท่วมข้ามพรมแดนได้ แม้รัฐบาลกัมพูชาจะมีสิทธิ์ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในอาณาเขตอธิปไตยของตัวเอง แต่ก็ถูกมองจากชาติตะวันตกว่า ในฐานะผู้ลงนามในข้อตกลงแม่น้ำโขงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รัฐบาลกัมพูชาจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายระหว่างประเทศ เมื่อเกี่ยวข้องกับโครงการภายใต้ลุ่มน้ำโขง การตีความข้อตกลงแม่น้ำโขงอย่างไม่ถูกต้อง อาจเปิดโอกาสให้ประเทศผู้ลงนามอื่นๆ หลีกเลี่ยงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับโครงการต้นน้ำในอนาคตได้เช่นกัน นริศรา คินิมาน ไทย พี บี เอส รายงาน